สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่จตุจักรนะครับ โซนปลาสวยงามเนาะเข้าจากอ่าเป็นไงคู่กันเลยทีเดียว สวยมากครับเพื่อนๆ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ถ้าคุยดีก็ผมว่าเขาน่าจะลดให้แหละ ตัวนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทครับทั้งคู่เลย นี่เต็มเลยครับ ก็อันนี้เป็นพวกตัวเมียนะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ พวกปลาพวกอะไรแบบนี้ปลาสวยงามปลากัดเนี่ยครับ ต้องเดินฝั่งอ่ามิจตุจักรเนาะริมถนน ปลาเยอะมากครับ อยู่ริมถนนเนี่ย ยาวไปเลย นี่ตัวละสี่สิบบาทเท่านั้นครับ ถุงหนึ่งเนาะ สามตัวร้อย ทุกไซส์ทุกสีทุกตัวครับ เลือกได้นะเป็นร้านติดๆกันนะครับผมถ่ายมาให้ดู ข้างบนสองร้อยบาทครับ เป็นพวก ลายนี่แหละพวกคล้ายๆ แบบลายธงชาติอะไรแบบนั้นนะครับ แฟนตาซีแฟนซีหน่อยนะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาเดินได้ทุกวันเนาะที่นี่ เปิดทุกวันแหละครับ แต่ของจะเยอะช่วงวันพุธวันพุธนะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนาะ วันเสาร์อาทิตย์นี่เยอะเป็นพิเศษเลยเนาะแต่ถ้าสมมติอยากจะได้ปลาถูกๆมาวันพุธนะครับ ตอนเย็นนะ โอเค ก็ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ครับก็ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดี เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ปลากัดมีหลายร้านมากครับเพื่อนๆ แต่ผมก็ไม่รู้สายพันธุ์ทุกอันหรอกนะ เพราะผมไม่ค่อยเนี่ย อันนี้ตัวยี่สิบบาทครับทุกตัวเลย เพศเมียครับ อันนี้ รวมกันไว้เลยให้เรามาช้อนได้เลยครับ จะเอาตัวไหนก็สามารถช้อนขึ้นมาดูได้เลยนะ ก็โอเคครับปลาเยอะดีครับ ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทเต็มไปหมดเลย โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับขอบคุณ